การเงินบอกว่าตัวเองไม่มีเครื่องมือขอโทษนะครับเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจมันมีอยู่สามอย่าง
อืม
หนึ่งคือการคลังพี่พี่แขกสองคือการเงิน
อืม
นะฮะก็คือพวกอัตราเงินเฟ้อและสามคือ currency exchange หรืออัตราแลกเปลี่ยน
อืม
สองตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้มหาศาล
อืม
แค่ภาคการเงินมีขนาดเท่า จี ดี พี แล้วนะครับ
อืม
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยคุณไปดูสินทรัพย์มันสิบหกล้านกว่าๆเฮ้ยเกือบสิบเก้าแล้วมั้ง
อืม อืม
มันใหญ่พอๆกับเศรษฐกิจที่เราทำมาหากินกันอยู่ทุก
ค่ะ
อืม
วันนี้
ครับ
เงินที่อยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นนโยบายของคุณเนี่ยมันน่าจะมีขนาดมากกว่า จี ดี พี เนี่ยหลาย
อืม
อืม
เท่าตัว
อืม
มันเลยมีผลกระทบในด้านลบมากขนาดนี้ ผมคิดว่าต้องมาคุยกันในเชิงขนาดแบบชัดๆอ่ะ
อืม
เราทำมาหากินกันอยู่เท่านี้โลกของการเงินเท่านี้
อืม
โลกที่มันไปบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์สุชาติบอกมันเป็นบ่อน้ำอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมตัวถ้าคุณให้ความสำคัญกับอัตราแลกเปลี่ยนมากเกินไปอยากให้เงินบาทแข็ง
อืม
อืม
หรือคุณสนใจเรื่องเงินเฟ้อมากเกินไปทำให้ดอกเบี้ยสูงมันก็จะดูดเงินออกจากบ่อน้ำไง
ค่ะ
อืม
และหน้าที่ของรัฐบาลเขาอยู่อีกฝั่งเขาต้องเติมบ่อน้ำเพราะ
เติมน้ำ
อืมอืม
ว่าเค พี ไอ ของเขาคือต้องทำให้บ่อน้ำ
อืม
อืม
โต
อืม
ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลต้องทำถูกหมด
อืม
แบงก์ชาติผิดหมดหรือพวกฝ่ายการเงินผิดหมด
อืม
แต่มันต้อง balance และไปด้วยกันและมันจะต้องไม่เริ่มด้วยอคติที่ว่าพวกนักการเมืองพวกนี้เดี๋ยวทำชาติล่มจม
ค่ะ
แบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้ใช้ ในกรอบนโยบายแบบเป้าหมายเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียว นะครับก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าเห็นเงินเฟ้อลงแล้วดอกเบี้ยจะลงได้นะครับแต่จริงๆแบงก์ชาติเนี่ย
อืม
ห่วงอยู่สามเรื่องนะครับคือใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยเนี่ยห่วงสามเรื่องนะครับอันที่หนึ่งก็คือเงินเฟ้ออันที่
ครับ
อืม
สองก็คือการขยายตัวเศรษฐกิจนะครับว่าภาวะการฟื้นตัวเศรษฐกิจเป็นยังไงและการที่สามก็คือห่วงเรื่องเสถียรภาพของระบบการเงินนะครับแล้วก็วันนี้นะครับสิ่งที่แบงก์ชาติดูเหมือนจะห่วงมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเสถียรภาพระบบการเงินโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้มันก็เหมือนกับว่าแบงก์ชาติมีนโยบายสำคัญก็คือนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ต้องเล็งเป้าถึงสามเป้าอะครับ
อืม
ซึ่งสามเป้าเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ไปพร้อมๆกันแต่สถานการณ์
เป็นเป็นไปได้
แล้วทำไม
ปัจจุบันเนี่ยเห็น
เป็น
ไม่เลือกเอาสักเป้าหนึ่งที่สำคัญ
ได้ชัดเลย
ไม่
ที่สุดอะคะ อยู่ก็ควร prioritize ป่ะว่าอะไรสำคัญที่สุดแล้วเล็งเอาสักเป้าหนึ่งถ้าคุณยิงสามเป้าไม่
นี่เลยครับนี่คือนี่คือประเด็น ใช่
แล้วไม่ถูกไงเออ
ได้อ่ะเออ
คือแต่แต่แต่จริงๆอะครับก็คือจริงๆอะมันพอจะได้ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือมากกว่านี้ใช่ไหมฮะอย่างเช่นถ้าเรามีอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นเครื่องมือหนึ่งนะ
อืม
อ่า
ครับแล้วเราก็มีเครื่องมืออื่นๆเช่นใช้ นโยบายคุมการปล่อยสินเชื่อหรือนโยบายอื่นๆที่จะมาคุม เรื่องของหนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปดูเรื่องของเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจนะครับแต่ปัญหา
แต่ อืม
ปัญหาที่ที่แบงก์ชาติกังวลเนี่ยก็คือว่าถ้าวันนี้นะครับถ้ามุมมองแบงก์ชาติเนี่ยคือแบงก์ชาติมองว่าเศรษฐกิจไม่ได้แย่มากแต่วันนี้สิ่งที่กังวลมากกว่าคือหนี้ครัวเรือนกำลังจะขึ้น
อืม
นะครับงั้นก็ไม่อยากจะลดดอกเบี้ยมากเกินไปถ้าลดดอกเบี้ยมากเกินไปครับ
เดี๋ยว อาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์มีโอกาสได้คุยกับแบงก์ชาติช่วยบอกเขาทีนะครับว่าหนี้ครัวเรือนนี้มันมาตั้งแต่กี่ปีแล้วฮะที่พวกคุณนั่งบริหารกันอยู่อะครับ นะฮะ
เราเรา
มันไม่ใช่ปัญหาเพิ่งเกิดนะครับ
เรา แล้วเราไม่อยากให้เราเราไม่อยากให้อาจารย์ต้องมานะ
แล้วผมนอนแล้ว เออ
รับภาระ
เออออกเออใช่เราเราไม่อยากให้อาจารย์ต้องมารับเป้าแทนแบงค์ชาติกันเรา
ขออภัยขออภัย ไม่ แต่อยากแต่แต่ขอบคุณอาจารย์ที่อาจารย์ชี้ให้ผมเห็นนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นสิ่งนี้หลุดออกมาจากปากท่านผู้ว่าการธนาคารเลยว่ามันมี
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงๆจริงๆจริงๆแบงก์ชาติพยายามอธิบาย
สามประเด็นที่ต้องดู ตัวเงินเฟ้อนะครับหรือว่าการขยายตัว
จริงๆแบงก์ชาติพยายามอธิบาย
ครับอาจารย์
point นี้บ่อยมากเลยนะครับว่าเนี่ยเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เอาไว้ดูแค่เงินเฟ้อเพียงอย่างเดียว นะครับจริงๆถูกผิดว่ากันนะครับแต่ผมว่ากลับมานะครับว่าสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาจริงๆวันนี้นะครับสาเหตุใหญ่อันนึงเนี่ยก็คือว่าเราไม่มีเครื่องมือที่จะไปดูแลเรื่องของหนี้
อืม ฮะ
แล้วทำไมเราไม่ทำอะคะเครื่องมือนั้นอะ
นะครับ งั้นเราก็เลยต้อง นี่เลยครับนี่เลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าคุมปัญหาหนี้ได้ดีที่สุดวันนี้นะครับก็คือแบงก์ชาติควรจะมีสิ่งที่เรียกว่า debt service to income ratio ก็คือ
อืม
เออ
การกำหนดเลยว่าคนที่จะขอกู้ยืมเงินจากธนาคารได้เนี่ย ไม่ควรมีภาระในการผ่อนคืนหนี้นะครับเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้
อืม อืม
อืม
ถูกไหมฮะคือถ้าเรามีเรามีเครื่องมือตัวนี้นะครับก็คือบอกว่าต่อไปนี้ใครจะกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับภาระในการจ่ายคืนเงินกู้เนี่ยห้ามเกินสมมตินะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อันนี้เราก็จะสามารถเอาเอานโยบายอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปดูแลเงินเฟ้อดูแลการขยายตัวเศรษฐกิจแล้วเอาเครื่องมือนี้มาดูแลการการขยายตัวของของหนี้ครัวเรือนใช่ไหมครับแต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือว่าเมืองไทยเนี่ยมี ภาคเศรษฐกิจที่ใช้คำว่า informal sector เยอะไปหน่อย นะฮะหมายความว่าคนส่วนใหญ่ไม่มี proof of income คนส่วนใหญ่ไม่มีหลักฐานมาแสดงว่าเขามีเงินเดือนเท่าไหร่ สมมติผมเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยผมก็ชัดเจนว่าผมเอา
อืม
หลักฐานการได้รับเงินเดือนเนี่ยไปยื่นให้แบงก์แล้วบอกผมมีรายได้เท่านี้
ครับ อืม
นะครับแต่ปัญหาคือว่าคนที่มันเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยใช่ไหมฮะเป็นแค่หนึ่งในสามของ ประชากรวัยทำงานนะครับ
อืม
อีกสองในสามเนี่ยคืออยู่ใน ภาคเศรษฐกิจที่ใช้ว่า informal sector หรือเป็นเกษตรกร
อืม
ซึ่งไม่มีสลิปเงินเดือนทีนี้ แบงก์ชาติก็คงบอกว่าถ้าบังคับให้ทุกคนโชว์ proof of income เนี่ยแล้วคนอีกประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยจะไปเอาสลิปเงินเดือนมาจากไหน
อืม
ถูกไหมฮะงั้นวันนี้สังเกตนะครับว่าการปล่อยกู้มันก็เลยกลายเป็นใช้คำว่า asset financing ก็คือ เราจะซื้ออะไรอ่ะเราจะซื้อรถเราจะซื้อบ้านเราก็ไปค้ำตามนั้น
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะคนครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีหลักฐานของรายได้เอาไปโชว์
อืม
นะครับนั้นก็เลยวันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แบงก์ชาติกำลังพัฒนาเครื่องมือพวกนี้อยู่นะครับก็ต้อง
พัฒนาช้าไปนิดนึงนะคะ
บอกธนาคารว่า นี่นี่คือปัญหาเลยครับ
อืม
นี่คือปัญหาจริงๆนะครับนี่คือปัญหาว่าทำไมเราไม่สามารถมีเครื่องมือนโยบายอีกอันนึงมาคุมหนี้
อ่า
อืม
ได้เพราะเรา ถ้าประเทศอื่นนะครับอย่างอย่างสิงคโปร์หรืออย่างอเมริกาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของคนทำงานเนี่ยอยู่ในระบบประกันสังคม
อืม
ของเมืองไทยเนี่ยคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
นะแต่ทีนี้พวกผมมองเห็นอย่างนี้อาจารย์เข้าใจเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดเราก็เห็นข้อมูลตัวนี้เหมือนกันอยู่แต่เหมือนว่า การที่จะทำให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยมันใช้เครื่องมือทางการเงินไม่ได้ไงครับมันก็ต้องใช้เครื่องมือทางการคลัง
ใช่ใช่เลยครับ
อืม
ทีนี้เครื่องมือทางการคลังอยากทำ เอ บี ซี ดี เนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นว่า
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้แล้วไง
ถูกค้านอืม
ใช่ไหมฮะมันก็กลายมาเป็นปัญหาเพราะว่าหนี้ที่สร้างไว้มาก่อนอะไรต่างๆติดเพดานหมดแล้ว
ฮะ อ่า ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าความกังวลของธนาคารแห่งประเทศไทยในการบริหารจัดการหนี้เงินเฟ้ออะไรต่างๆเหล่านี้ก็กลายมาเป็นปัญหาที่ทำให้
ครับ
คุณแก้ปัญหา โดยเฉพาะฝ่ายการคลังก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อาจารย์
อืมอืม
ทุกคนพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างแต่มันดีดนิ้วแก้ไม่ได้ไงฮะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับก็ก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันนึงที่ที่เวลาแบงก์ชาติพูดเนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าแต่ลดดอกเบี้ยไปแล้วไปเพิ่มปัญหาหนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็
แล้วมัน
อืม
ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับแล้วเรื่องแบงก์ชาติก็เลยต้องแบบ balance นะครับว่าถ้าเศรษฐกิจดูแล้วมันไม่ได้แย่มากก็เอามาดูอันนี้ก่อนอะไรประมาณนี้
มัน นะ
ครับ
ครับนี่คือคำอธิบาย
มันมีความเป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี้ยแหละมันทำให้เกิดปัญหา ต้นทุนในชีวิตของ
เป็นไปได้เลยครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้
คนโดยทั่วไปที่จะต้องเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ก็ก็ก็พูดง่ายๆคือว่าเอ่อพอเราดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยมันใช้เกินไปใช่ไหมครับเศรษฐกิจก็จะโตต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
คนก็จะมีรายได้มาจ่ายคืนหนี้น้อยลงหรือต้องไปสร้างหนี้เพิ่มขึ้นอย่างนั้นในการที่เราถ้าเราเก็บดอกเบี้ยที่สูงเกินไปไว้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้ได้
อืม ครับ
อืม
ครับอาจารย์ครึ่งปีแรกสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยน่าจะไม่มีหวังแล้วครึ่งปีหลังพอจะมีแนวโน้มที่กนง.จะขยับ
เออ
ในการปรับเปลี่ยนเรื่องอัตราดอกเบี้ยได้บ้างไหมครับ
แต่จริงๆมีประชุมวันที่สิบนะครับอาทิตย์หน้านะครับยังพอลุ้นกันอยู่นะฮะ
อ่ายังพอลุ้นนะ
อืม
<laughs>
ดู
แล้วก็
ดูท่าทางผมไม่ค่อยมีหวัง
แล้ว
อาจารย์ไม่ลุ้นโอเค
ไงไม่รู้
แต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยผมผมยังเชื่อว่าคือคือคือถ้าเกิดถามผมนะครับผม
<laughs> นะฮะ
อืม
คิดว่าวันนี้ นโยบายการเงินเนี่ยใช้ไป เพราะดูดูง่ายๆก็คือ วันนี้ถ้าเราเมื่อกี้เราพูดถึง headline inflation ใช่ไหมครับที่ติดลบ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาดู core inflation นะฮะเอาเรื่องของน้ำมันเอาเรื่องของราคาหมูเอาอะไรออกไปให้หมดนะฮะ ใช่ไหมครับวันนี้ core inflation อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
อืม
แล้วดู month on month หมายถึงว่าเทียบ core inflation ที่เอาน้ำมันกับราคาอาหารออกไปแล้วเนี่ยนะครับ core inflation ของเดือนนี้นะครับ ตกลงมาจากเดือนก่อนด้วยซ้ำอันนี้คือเอาเมื่อกี้ผมพูดว่า
อืม
สาเหตุที่เงินเฟ้อติดลบเนี่ยเพราะราคาพลังงานกับราคาอาหารใช่ไหมครับเอาพวกนั้นออกไปให้หมดเนี่ย
ครับ
นะครับ core inflation ก็แทบจะไม่มี inflation แล้ววันนี้
อืม
นะครับอันนี้เป็นตัววัดที่น่ากังวลกว่าว่า
อืม
มันไม่มี demand pull inflation เลยคือมันเศรษฐกิจมันไม่ได้ แข็งแกร่งมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัว core ก็คืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยนะครับอยู่ต่ำกว่าเป้าของธนาคารแห่งประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวัดดูด้วยตัวนี้นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่า
เออ
stance ของนโยบายการเงินเนี่ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราตั้งไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อที่วันนี้รันอยู่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ใช้คำว่า tight พอสมควรไม่มันมี room ที่จะปรับลดอันนี้ไม่รวมถึง
อืม
ความเห็นของกรรมการนโยบายเสียงข้างน้อยนะครับที่พูดบอกว่า
ครับ
potential growth หรือว่าศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ลดลงด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆอัตราดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยก็ควรจะต่ำลงมาด้วยนะครับ
อืม อ่า
อืม
งั้นสองสาเหตุเนี้ยผมคิดว่ามันมีรูมที่จะต้องควรจะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยถ้าไม่ใช่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็ปรับสแตนของนโยบายการเงินไม่ให้มันไทเกินไปซึ่งนี้ผมว่ามีเคสที่จะปรับลดนะครับ
อืม
อ่ะครับอ่ะเดี๋ยวสิบเมษา
นะ ขอบคุณอาจารย์มาก
มาคุยกันอีกรอบหนึ่งขอบคุณอาจารย์พิพัฒน์มากนะครับ
นะฮะ ไม่รู้อาจารย์จะยอมมาเปล่า
อย่างน้อยคีอย่างน้อย keyword วันนี้เราก็ได้แล้วค่ะว่ามัน
นะ
tight เกินไป
อ่า
อ่าครับขอบคุณดร
ค่ะ
นะจริงๆมีประเด็นหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไว้คราวหน้าอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
พิพัฒน์มากนะครับ ครับสวัสดีครับ อ่า ครับ
ได้ครับครับยินดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้สิบเมษา
นะก็ เนี่ยแหละที่บอกว่า ต่ำกว่ากรอบของธนาคารแห่งประเทศไทยและนี่คือคำถามที่ผมถามว่าแล้วบริหารในท่าไหนให้มันตกกรอบที่ตัวเอง
อืมฮะ ครับ
ไม่อาจารย์แกคงงงอะเรื่องอะไรกูต้องมาโดนด่าแทนแบงค์ชาติวะ
ตกลงไว้ยา
คนดูบอกพี่แขกใจเย็นแขกรับเชิญกลัวหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่แต่อาจารย์พิพัฒน์แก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 ดูแลเรื่องการเงินและแกก็ดูแล
แกเข้าใจ ครับ อืม ฮะ
ทั้งสอง part ก็คือวิเคราะห์ในทั้งสองด้านในสถานการณ์
ฮะ โอ้ฮะ
ต่างๆทั้งการคลังและการเงิน
โอ้
นะ
ผมว่าสิบเมษายนน่าจะเดือดนะเพราะว่ามีการ ประชุมกนง.เออ
Digital Wallet
นะ
จะประกาศ Digital Wallet วันที่สิบเมษายน
แถลงดิจิตอลวอลเล็ตด้วย โอ้โหเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับ
เนี่ย
เดือดก่อนสงกรานต์
เศรษฐกิจ เออนะฮะ
นะ ผมก็ทีแรกจะถามอาจารย์เหมือนกันว่าไอ้สามเรื่องที่เขาเป็นห่วงเนี่ย
เฮ้ยแต่
หนึ่งคุณห่วงเงินเฟ้อเงินมันไม่เฟ้อแล้ว
ครับ
เพราะการคลังเขาได้แก้ปัญหาให้คุณแล้วเพราะตอนที่คุณขึ้นน่ะมันไม่ได้ลดนะ
อืมอืม ฮะ
สองใช่ไหมบอกว่าเป็นห่วงเรื่องการขยายตัวทางเศรษฐกิจเลยต้องเพิ่มดอกเบี้ยอันนี้ผมฟังแล้วผมก็งง ใช่ไหม
ก็แขกลงไปนอนเลยอะ
กับ ใช่ไหม
แต่แกลงไปนอนแล้วอะ
ส่วนที่ นะแล้วก็อันที่สามก็คือเนี่ยแหละเรื่องของอ่าการปรับศักยภาพอะไรต่างๆแต่เรื่องหนึ่งนะเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นปัญหาแล้วอันนี้อาจารย์เปี่ยมก็พูดว่า
ไม่แล้วมานั่งพูด
ครับ
เขาไม่เคยยอมรับว่าทั้งหมดทั้งปวง
ครับ อืม
ที่ทำไปเพื่อ กลัว capital flight
อืม
ซึ่งจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะแบบที่เราเคยเจอในยุคต้มยำกุ้ง
โอ้
อันนี้เป็นเป็นภาพหลอนของเขาแต่เราไม่ควรต้องมารับภาระภาพหลอนนี้ไง
นี่คือสิ่งที่เขา สำหรับผม ไม่ไม่ไม่พี่แขก ความความหมายก็คือว่านี่คือเหตุผลจริงแต่เขาไม่เคยพูดเหตุผลจริงของเขาไงในความรู้สึกผมนะ
อ่าอ่า
เออ
ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ทำไปเนี่ย
ครับ
หลอน
เพราะกลัวอืม
เพื่อการนั้นแต่ฉาบมันด้วยเหตุผลพวกนี้
อ่า
ซึ่งผมมานั่งดูนั่งคิดเมื่อกี้อาจารย์ท่านอาจารย์ก็พูดเนี่ย
มันก็เลยดูไม่ค่อยมีสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่คือมันกลายเป็นว่าตัวมันเองกลายเป็นปัญหาไง
อืม อ๋อครับครับ
ตัวมันเองอะกลายเป็นปัญหา
อืม อืมอืม
ถูกไหมฮะเรื่องกังวลเรื่องนั้นเลยต้องไปขึ้นดอกเบี้ยเพื่อแก้เงินเฟ้อเสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องการขยายตัวทางเศรษฐกิจแต่คุณมีหน้าที่ขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือเปล่าไม่ส่วนใหญ่อยู่ที่นโยบายของรัฐบาลและการคลัง
อืมอืม อ่า ครับ
ใช่ไหมพอการคลังเขาบอกเฮ้ยปรับลดดอกเบี้ยดิมันจะต้องมีพื้นที่ทางการคลังตรงนี้ขอ digital wallet ได้ไหมเพราะถ้า growth มันเพิ่มสัดส่วนของหนี้มันก็จะลดลงฉันก็จะกู้และลงทุนกันในการปรับโครงสร้างได้
อืมอืม อืม
อืม
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อืม
อืม
ตัวเองก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสู่เหตุผลที่สามพอไปติงเหตุผลที่สามคุณก็กลับไปเหตุผลที่หนึ่ง
ย้อนอืม
วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย
อ่าครับครับอ่ะ
ถูกไหมแล้วทุกท่านเนี่ยจะพูดถึงดอกเบี้ย
อ่า
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
กระจอกมากดอกเบี้ยจริงเดินไปธนาคารแล้วถามครับ แล้วคุณจะรู้ว่าดอกเบี้ยจริงมันอยู่ตรงไหน
อ่า
ดอกเบี้ยเพื่อการบริโภคนะฮะ
ครับ
ดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังยังอยู่ในเรทที่ผมก็ว่าสูงแล้ว
อ่า ครับ อืมอืม
ดอกเบี้ยเพื่อการลงทุนเพื่อการทำธุรกิจ
โอ้โหสูงมาก
เพื่อทำให้เศรษฐกิจคุณโตและที่อาจารย์บอกว่า
อืม ครับ
คนครึ่งหนึ่งอยู่นอกระบบเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจตรงนี้ต้องโตมันถึงจะดึงคนเข้ามาในระบบได้
ครับ ใช่
คุณไม่ปล่อยให้เขาอะ
อืม
อย่างผมไปถามอยากทำ เอส เอ็ม อี ผมเดินไปเนี่ย
อืม
บอกผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอ้โหสูงมาก
ผมจะค้าขายได้ยังไงอ่ะมันจะมีกำไรตรงไหนจะให้ผมขายไตหรือไงแบบมีกำไร
ใช่ก็ไป อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีต้นทุนอย่างเงี้ยหรอมันเป็นไปไม่ได้ไง
ครับใช่ฮะมันฉุดเศรษฐกิจไปหมด
เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่า
อืม
มันต้องคุยกันอย่างเป็นระบบจริงๆระหว่างคนที่ทำมหภาคที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการคลังแล้วมาคุยกับเรื่องการเงิน
ครับ อืมอืม อืม ครับ
<coughs> ผมนิดเดียวนะก่อนไปข่าวต่อไปขออภัยอันนี้แบบอึดอัดอะ
อืมอืมฮะ
เขาการเงินบอกว่าตัวเองไม่มีเครื่องมือขอโทษนะครับเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจมันมีอยู่สามอย่าง
อืม
หนึ่งคือการคลังพี่พี่แขกสองคือการเงิน
อืม
นะฮะก็คือพวกอัตราเงินเฟ้อและสามคือ currency exchange หรืออัตราแลกเปลี่ยน
อืม
สองตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้มหาศาล
อืม
แค่ภาคการเงินมีขนาดเท่า จี ดี พี แล้วนะครับ
อืม
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยคุณไปดูสินทรัพย์มันสิบหกล้านกว่าๆเฮ้ยเกือบสิบเก้าแล้วมั้ง
อืม อืม
มันใหญ่พอๆกับเศรษฐกิจที่เราทำมาหากินกันอยู่ทุก
ค่ะ
อืม
วันนี้
ครับ
เงินที่อยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นนโยบายของคุณเนี่ยมันน่าจะมีขนาดมากกว่า จี ดี พี เนี่ยหลาย
อืม
อืม
เท่าตัว
อืม
มันเลยมีผลกระทบในด้านลบมากขนาดนี้ ผมคิดว่าต้องมาคุยกันในเชิงขนาดแบบชัดๆอ่ะ
อืม
เราทำมาหากินกันอยู่เท่านี้โลกของการเงินเท่านี้
อืม
โลกที่มันไปบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์สุชาติบอกมันเป็นบ่อน้ำอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมตัวถ้าคุณให้ความสำคัญกับอัตราแลกเปลี่ยนมากเกินไปอยากให้เงินบาทแข็ง
อืม
อืม
หรือคุณสนใจเรื่องเงินเฟ้อมากเกินไปทำให้ดอกเบี้ยสูงมันก็จะดูดเงินออกจากบ่อน้ำไง
ค่ะ
อืม
และหน้าที่ของรัฐบาลเขาอยู่อีกฝั่งเขาต้องเติมบ่อน้ำเพราะ
เติมน้ำ
อืม
ว่า
ครับ
อืม
เค พี ไอ ของเขาคือต้องทำให้บ่อน้ำ
อืม
อืม
โต
อืม
ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลต้องทำถูกหมด
อืม
แบงก์ชาติผิดหมดหรือพวกฝ่ายการเงินผิดหมด
อืม
แต่มันต้อง balance และไปด้วยกันและมันจะต้องไม่เริ่มด้วยอคติที่ว่าพวกนักการเมืองพวกนี้เดี๋ยวทำชาติล่มจม
ค่ะ
อ่า
แล้วทุกคนต้องสำเนียกว่าเงินทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของทุกคน
อ่าใช่
อืม
แล้วคุณจะต้องมาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สาธารณะสูงสุด